สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับแหมพวกคุณนี่สนุกปากนะ หนุ่มน้อยหน้ามน คนหน้าจุดๆๆวันนี้ออกมา ก็พูดให้ถึง เอฟ ซี เข้าใจว่าผมกับลุงพล เมื่อกี้ก็คุยกันทักทายกันสารทุกข์สุขดิบ คุยกันตลอดเวลาผมเคลียร์งานวันตรุษจีน วัน วันนี้วันตรุษจีนก็ไม่อยากจะด่าอะไรมากมายเดี๋ยวจิตตกพวกนั้นนะ เพราะฉะนั้น ผม ไม่ได้ให้ค่าอยู่แล้ว แต่บางครั้งคุณควร อยู่ในขอบเขตบ้างนะครับ หนุ่มน้อยหน้ามน คือจะให้ผมพูดกี่รอบ ผม ทำทุกอย่างทำอาชีพสุจริต มันไปหนักหัวกระบาลใคร กูถามหน่อย ผมทำธุรกิจ โลจิสติก ขนส่ง ผมทำรับจำนองที่ดิน มึงไม่เอามาลง ผมทำ ขายข้าวขาหมู ผมทำธุรกิจขายเสื้อผ้า ที่แพลทินัม มึงไม่เอามาลงล่ะ ทำไมมึงต้องการเอาที่ขายข้าวขาหมู เพื่อที่มันจะดิสเครดิต ถามหน่อย การขายข้าวขาหมู มันไปหนักหัวใคร ผมอยากถามหน่อย พวกมึง ไม่ต้องถึงมือผมหรอก ถึงมือมาดามพอน่ะ ถึงมือปู่มุนีพอ พวกมึงอย่าไปให้ค่า ผมถามหน่อย ว่าผมทำธุรกิจ รับจำนองที่ดินแบบถูกต้องตามกฎหมาย ทำไมคุณ ไม่เอามาเล่น ไม่เอามาห้อย ผมทำโลจิสติก ขนส่ง มีรถสิบกว่าคัน ยี่สิบกว่าคัน คุณมึงน่ะ ไม่เอามาลง กูขาย ของแฟนกูเปิดร้านที่แพลทินัม ให้ลูกน้องขายที่แพลทินัมค่าที่เดือนละแสนสองทำไมมึงไม่เอามาลงแต่เสือกเอากู ยืนขายข้าวขาหมูมาลง ความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลจากทางช่องมนโอมได้พูดไว้ดังนี้ครับ จากนอนนาไปอยู่ในรถกระบะ มันมีจริงๆ บอกเลยว่าความอดทนอดกลั้นคนเรามันมีอย่าคิดว่าตัวเองเป็นเด็กแล้วผู้ใหญ่จะทำอะไรเราไม่ได้ หยุดเถอะทำอะไรให้มันรู้จักพอเป็นเด็กเป็นเล็ก ถ้ามีสามัญสำนึก ความเป็นคนที่ทนมาเป็นเดือนแล้วกับพฤติกรรมยอดแย่ บอกตรงๆว่ายอดแย่ รู้จักทำมาหากินอะไรที่สังคมเขายอมรับหน่อย ไม่ใช่เรียกแต่คนเข้ามาดู ให้เขามาดูเรื่องอะไรไร้สาระพูดแต่เรื่องเดิมๆ ไม่อับอายคนอื่นก็อับอายเรื่องชื่อเสียงวงตระกูลตัวเองหน่อย อยากได้มากหรือเงินน่ะ เงินที่ได้จากการไปว่าคนอื่นเขา เห็นเขานิ่ง เห็นเขาไม่พูดเอาใหญ่ ลุงกับป้า อยู่บ้าน อยู่กับยูทูบเบอร์ ไม่เคยไปร่ารานใครก่อน พ่อบุพการี ผู้ให้กำเนิด เขาน้ำตาตก ร้องไห้กับการกระทำของลูก อันนี้ไม่ได้ว่าใคร จะรับก็รับไป แต่มันควรจะหยุดได้แล้ว ควรจะหยุดได้หรือยัง บ้านไม่ได้ไกลกันนะ ถ้าแน่จริงน่ะ ถ้าเอาเขา ข้อกฎหมาย ถ้าแน่จริงน่ะ เป็นลูกผู้ชายจริง เอ่ยชื่อจริง นามสกุลจริง ให้มันเข้าข้อกฎหมายกันไปเลย ไม่ต้องทำเป็นทีเล่นทีจริง ลุงกับป้านิ่งมานานแล้ว สวดอิติปิโส สวดพาหุง มหาจักรพรรดิ สวดชินบัญชร สวดเกือบจะทุกบทแล้ว บทอะไรที่สวดไม่ได้ก็จะพยายามสวด แต่สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ เพราะอะไร เพราะไม่อยากให้ครอบครัวเกิดการแตกแยก ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ทุกอย่างสงบ เหลือแค่มีฝ่ายดิ้น ตอนนี้การนำเรื่องเวลาหายตัวของเด็ก ได้รับการสานต่ออย่างละเอียดยิบ มีหลักฐานยืนยันหลายส่วนตรงกัน จะไม่ตรงก็แค่เวลาของตำรวจที่กำหนดไว้ เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกา ซึ่งไม่มีผลอะไรเพราะชาวบ้านพื้นที่รวมทั้งฝ่ายแม่เด็กก็ยึดตามเวลาก่อน เก้าโมงเช้า ดังนั้นคดีก็ต้องจบเพียงลุงพลมาอุ้มหลาน ซึ่งแน่ชัดว่าลุงไม่ได้มาจริงๆ เมื่อจบอยู่ตรงนี้เรื่องอื่นๆเช่น เส้นผม ป้า ย่อมไม่ลอยไปตกพอดีเป๊ะบนเขาข้างร่างเด็ก แถมมีตำรวจตาดีมองเห็น การเน้นหลักเรื่องเวลาหายของเด็กทำให้อีกฝ่ายจมอยู่ในพิรุธ หกถึงเจ็ด คนแบบพูดไม่ออก การทำงานของทนายใหม่กับมาดามที่ล้วงข้อมูลลับของฝ่ายนี้ได้หมดรวมทั้งภาพ เจ้าหน้าที่ ร่วมบนเขา ในนิทานในซอและยูทูบเบอร์ฝ่ายลุงหลายคนที่ช่วยกันพูดเรื่องนี้ ถึงกับทำให้อีกฝ่าย ร้อนตัวมากแต่ไม่กล้า มาพูดต่อปากต่อคำ ได้แต่แอบเต้นไม่ให้คนเห็นทว่ามีเด็กชายต่อเต่าคนหนึ่ง ออกมาออกอาการจึงกลบเกลื่อนด้วยการ พูดเรื่องส่วนตัวในอดีตของลุงพล แต่ ไม่มีอะไรสำคัญเลยเพราะ คนเราทุกคนมีเรื่องลับในอดีตทุกคนซึ่ง เป็นเรื่องปกติมาก เด็กชายต่อเต่า ยังอัดคลิปเสียง และเรื่องส่วนตัวของพ่อแม่ตัวเอง มาวิจารณ์ซึ่ง ไม่มีลูกคนใดทำกับพ่อแม่แบบนี้แต่กลับมีผู้คนรวมทั้งตำรวจ ไปสรรเสริญเยินยอเด็กชายต่อเต่าว่าทำดีก็แปลกดี การหนีไม่ออกของฝ่ายนี้ จำต้องเงียบรอเวลาติดคุกเมื่อวันนั้นมาถึง ส่วนลิ่วล้อยูทูบเบอร์คนที่กลับหลังหันไปหนุน เด็กชายต่อเต่าก็รู้ตัวดีว่า ว่าคิดผิดกลับตัวไม่ทัน แต่ยังพยายามหาเรื่องไร้สาระเอามาตีลุงป้า ขอยืมคำ หมดคำสิว่าว จึงต้องพูดข้างๆคูๆด่าลุงไปวันๆแต่ แต่ละคนน่ะใบหน้าจ๋อยดูหมดราศีลง นี่แหละ ไปเข้าข้างฝ่ายกล่าวหา คนดีคือลุงป้า ว่าทำผิด แม้ตอนนี้รู้ตัวแต่ยังดันทุรังตำหนิลุงป้า พลอยทำให้ตัวเอง พากันหมองลงทุกวันสวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ คนในบ้านที่เสียชีวิตบ้านหลังไหน ที่มีความผูกพันกับคนอยู่ในบ้านที่เสียชีวิตพี่น้องสามีภรรยาหรือพ่อแม่เนี่ย เขาก็จะ ไม่เอาสายสิญจน์ล้อมบ้านเพราะอะไรเพราะเขามีสายความผูกพันอยากให้วิญญาณคนที่เขารักกลับ เข้ามาบ้านกลับเข้ามาเยี่ยมเยียน เข้าฝันเขา จะไม่เอาสายสิญจน์ล้อมบ้านแต่นี่อะไรบ้านของน้อง บ้านญาติของน้อง พอเผาศพ พอ น้องเสียชีวิตเนี่ย รีบเขียนยันเอายันมาให้ให้หมอผีมาเขียนยัน กันผีเลย สามหลัง อันคนร้ายยังจับไม่ได้เลย ไม่อยากให้น้องกลับมาเข้าฝันเหรอ กลับมาเข้าฝันบอกว่าใครทำน้องเหรอ กลัวอะไรรีบเขียนยันกันไว้เลย ศพน้องก็รีบเผา เผาแบบกระทันหัน มีอีกอย่างหนึ่ง อันนี้คิดว่าหลายท่านในนี้น่าจะรู้มากกว่าผม ถ้าพูดผิดช่วยบอกด้วย เท่าที่ผมรู้มา ถ้าเกิดคนตาย ถ้าเราไม่รีบเผาศพหรือไม่รีบทำพิธีตามศาสนาเนี่ย วิญญาณก็จะไม่สงบ ถ้าสมมุติว่าไม่รีบเผาศพ เหมือนกับวิญญาณจะไม่สงบ วิญญาณไม่ไปสู่สุคติ ดังนั้นเนี่ย การที่เขารีบเผาศพเนี่ย หนึ่ง ถ้าเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะ เพื่อทำลายหลักฐาน ถ้าเป็นไสยศาสตร์ อยากให้น้องสงบ อยากให้วิญญาณสงบ เพราะถ้าเกิดไม่เผากลัววิญญาณน้องจะอาละวาด ก็เลยต้องรีบเผาเข้าใจไหมครับ นอกจากจะไม่เอาสายสิญจน์ล้อมบ้านแล้วเนี่ย เขายังปักธง ปักธูปบอกกับเจ้าที่บอกกับศาลพระภูมิหรืออะไรอย่างนี้ให้อนุญาตให้เข้าบ้านได้ด้วย ถ้าเป็นคนในบ้านเขาก็จะอนุญาตให้เข้าบ้านได้ด้วย